โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่องหมูอี๊ด TV และคุณอยู่ในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมารีวิวนะครับสำหรับทางด้านของปีแรสนะฮะมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นตัว นี้เลยนะฮะ ตำนานนะตำนานนะครับ นี่ครับ ปีแรสนั่นเองนี่ฮะ นี่ OVR 103 นะตำแหน่ง LM นั่นเองตำแหน่งนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะ ส่วนมากนะนี้เป็นส่วนมากมีส่วนน้อยนะครับผมคิดว่าน่าจะส่วนน้อยแหละนะครับในคนที่ใช้ LM อย่างเงี้ยนะฮะแบบจะเล่นแบบปีกต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็เล่นเป็นLW ไปเลยนะครับหรือว่า RW RM อะไรพวกนี้ไม่ค่อยเล่นนะบางทีก็อาจจะเล่นแต่ว่าก็จับไป ยืนเป็น LW ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ยืนไม่ได้นะยืนเป็น RM ได้นะแล้วก็CAM นั่นเองนะครับตำแหน่งเนาะนะครับก็ ตัวนี้ยืนไม่ได้นะ นี่ครับนี่ครับส่วนสูงครับส่วนสูงดีนะ187นั่นเองความถนัดเท้าซ้าย4ขวา5นี่ฮะ พลังงานก็ให้มาดีครับนี่ครับ4ดาวครึ่งนะถ้า skill move 4ดาวนี่ฮะ มียิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับพลังแฝง2อย่างนะฮะ ถือว่า เป็นการ์ดไอคอนของบาลงดอร์ที่ราคาน่าจะเบาที่สุดนะในตัวสำหรับของตัวตำนานนะ ถ้าแบบเป็นไอคอนอ่ะตัวนี้ราคาน่าจะเบาสุดแล้วนะครับ ฝีเท้าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ถือว่าเร็วไม่ถือว่าช้าเนาะถ้าวัดกันในสมัยนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้วิ่งกัน110ขึ้นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ช้าหรอกผมคิดว่าถ้าอัพเป็นสูงๆก็ไม่ช้า ไม่ช้าไม่เร็วอ่ะปานกลางแล้วกันนะครับเนี่ยฮะการเร่งความเร็ว107ความเร็วการวิ่ง106นะครับ มาดูการเลี้ยงลูกกันบ้าง114เนาะก็ถือว่าสูงอยู่นี่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับการควบคุมลูกบอลนะ115ความว่องไว107แล้วก็ปฏิกิริยาครับ100สมดุล89นั่นเอง นะฮะ การรับรู้90นะ นี่ครับมาดู ความแข็งแรงกันบ้าง73นะครับก็ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ การส่งลูกใกล้ครับนี่ลูกบอลนะ108ส่งลูกใกล้นะก็ทำได้ดีนะครับลูกไกล105การมองถือว่าดีเลย112นะครับการเปิดบอล109แล้วก็เส้นโค้งครับ108นั่นเองการจบสกอร์ก็ไม่มีอะไรที่แตะร้อยเลยนะก็อยู่ที่94ลูกไกล91นะครับพลังยิง90แล้วก็การควบคุมตำแหน่งครับ96นั่นเอง เนาะ แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะฝึก เล่นเลยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะครับ นะ เปลี่ยนแผนก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะเล่นแผนไหนดีนะฮะ แผนนี้ก็ แปลกใหม่ดีนะสำหรับผมนะ ลองเอายืนอย่างนี้ดีไหมอ่ะถือว่าเอางี้ก็แล้วกัน 3-5-2 แล้วกันนะเอาแบบว่าบุกเอ้ย ดีไหม เอางี้ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะเอาแผนนี้แล้วกันผมคิดว่าน่าจะ ลงตัวสุดละนะฮะสำหรับอันนี้นะเอานี้แล้วกันครับอ่ะ กดไปเลยนะฮะตำแหน่งไม่ตรงช่างมันนะฮะ อ่ะ เอาออกกันครับ นี่ครับเอาเข้ามานะ มา เดี๋ยวฝึกกันครับฝึกเล่นที่เมทัลพอนะตัวนี้ผมคิดว่าผม น่าจะไม่ได้เล่นนะครับเผื่อใครแบบเปิดได้นะครับอยากจะเล่นอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนี่ พออัพไปก็ stack นี่ก็จะเพิ่มมานะตามนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไม่ละเอียดพอเข้าไปดูหน่อย แต่ผมจะไม่ได้อธิบายนะให้ดูกันเอานะครับเทียบจากอันที่แล้วนะก็ถือว่าดูดีขึ้นมาเยอะอยู่นะครับแต่การยิงก็ยังไม่ถึง100นะครับในเมทัลนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปกด rank กันเลยนะครับ ตั้งแต่ไลฟ์สดวันนั้นผมก็ยังไม่ได้ลง rank เลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไปกดไปครับเดี๋ยวมาดูฮะโอ้โห rank อีก5วันรีแล้วนะ สงสัยไปไม่ถึงฝันอีกแล้วครับ มา นี่ครับ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
ดูจาก stack ทีมเขาก็ ไหวอยู่แล้วทีมเรานะครับ เหลือๆเลยนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะเล่นไหวหรือเปล่านั่นเอง ฟิมบงครับเปิดหัวมากันเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน น่ากลัวเหมือนกันนะครับพอเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหมีแบบ ซูเปอร์สตาร์เลยฝั่งเขามา อุ้ยยังได้อยู่ครับ เตโอเติมมาสูงปึ๊บ มา เรียว ยังไม่เติมนะฮะยังไม่เติมยอกยอกอยู่นะฮะเป็นปีกต่ำนะ เฮ้ย ปิมบงครับ เลนเชงมา นี่ครับ ได้ไหมไม่ได้ครับ ไม่ผ่านสตีเวนครับแล้วเมสซี่นั่นเอง จะสวนแต่เตโอครับโอ้โหดันมาสูงเลย น่ากลัวจะโดนก่อนไหมครับ CR7 สลิบาตัดได้ครับ เอา ยังจับจังหวะไม่ได้นะ อุ้ย โอ้โหโดนก่อนเลยครับเห็นไหม ประมาทไม่ได้ครับ โอ้โห CR7 ครับโซ่ พูดถึงใครที่งบน้อยๆไปไล่เก็บการ์ดพวกนี้เล่นก็ได้นะผมคิดว่านะครับ นี่ครับ โดไฮโดฮะ นี่ครับเบียดแต่ว่าพี่โดก็ ถือว่าแข็งอยู่นะ เบียดครับโดนไปก่อนนะครับ 1-0 นะ มา เวียร่าครับ อุ้ย ได้ด้วยนะ จ่ายผิดช่องนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเรนโบว์มาสติบารอบนี้ไม่ให้ผ่านครับ โอ้แต่จ่ายไม่ดีครับโซเตสแล้ว power shot ดูโรดี้ครับ การเข้าบอลนะครับมา ได้วิ่งบ้างครับทีนี้เป็นยังไง จราดไม่ทันแน่ ปึ๊บ ม้วนมาก่อนครับโอ้โหนี่ครับ จ่ายบอล ไม่ดีอีกแล้วครับ แหม่เหมือนเตโอเราจะวิ่งหลุดตำแหน่งบ่อยนะครับลูกนี้ครับยังแก้ไขได้ มา ไม่ได้ครับ40 นาทียังไม่มีจังหวะได้ง้างเลยนะ ไปครับ จ่ายติดบล็อกอีกแล้วฮะ แล้วยังได้เตะมุมอยู่ เวลาก็จะหมดครับ ต้องทุ่มไป ยิงครับโอ้โหจุดโทษหรือเปล่าเรียบร้อยครับนี่ฮะใบเหลืองเลยครับเฟอร์จิลฟันไดฮะ เรียกลูกโทษได้หนึ่งครับแล้วเจอกับปีเตอร์เช็ค ยิงโอ้โหออกครับลูกนี้ โอ้ไม่ออกฮะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับการยิงลูกโทษเนี่ยนะฮะ ถือว่าทำผลงานให้ทีมได้หนึ่งนะฮะ มาเรียกลูก ฟาวในกรอบเขตโทษได้ครับก็ทำให้ได้ยิงจุดโทษไปนะครับมาตีเสมอนะ แต่ว่าฟอร์มตอนนี้ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ ครับครึ่งกลางครับ มาดูว่าจะได้ยิงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ลูกโทษนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ง้างนะ พิมพ์มงฮะ เมสซี่เอาเมสซี่เสียหรือเปล่าเมสซี่เสีย ดึงครับ เบียดกับเมสซี่ ซี่ก็แข็งเหมือนกันนะ มาครับ อุ้ย โอ้โห tackle มาได้ครับ โอ้ลงมาค่อนข้างต่ำเลยนะ โอ้โหดูนี่ครับได้ฟาวครับ จะเล่นเร็วสักหน่อยไม่ได้เล่นครับ เขาแย่ดักไว้ด้วยนะ มา เป็นเพราะแผนด้วยนะครับผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เนี่ยขึ้นช้าเหมือนกันนะ ช้ามากนะครับ เสียบอลครับจะหาช่องให้ปีแรสนั่นเองแต่ว่ามัน ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้จ่ายให้ยิงนะ อ่ะ ไปครับ เนี่ย โอ้บอลมัน <laughs> หาบอลไม่เจอครับจับจังหวะไม่ได้เลยนะฮะ เอาไป ดูเขาก็ไล่เราสุดเหมือนกันนะ ติดขัดอีกแล้วครับ กระเด็นเลยฮะ โอ้โห มาครับ มา โอกาสนี้แหละครับ โอกาสทองหรือเปล่าเดี๋ยวจะโซโล่เข้ากรอบเขตโทษนะ ไม่ผ่านครับ แม่เหมือนจะไม่ได้ยิงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ง้างเลยนะฮะ อุ้ย โอ้โหได้เซฟอยู่ครับ โอ้โหเซฟอีกครั้งครับ โอ้โห เกือบตายเหมือนกัน ครับเปลี่ยนวิลิตซาวิดลงมาครับ เกือบโดนเกือบโดนนั่นเอง จะโดนหรือเปล่า สเตเกนผมก็ มาแล้วนะ มีเหนียวมีเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ยิงเนี่ยฮะก็เรียกลูกจุดโทษได้นะครับให้ ตีเสมอเนาะเดี๋ยวเกมถัดไปผมก็จะไปในโหมด Major เลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากสาย Major ไงนะฮะก็จะมารีวิวแต่ Head to Head มันก็ยังไงอยู่นะ ใช่ไหมจะได้แบบ ครบเครื่องกันไปเลยนั่นเอง ไปครับโหมดผู้จัดการนะครับผม ไป จริงๆผมมีตัวอีกเยอะนะที่ยังไม่ได้จับมารีวิวนะ <laughs> เวลามันมีจำกัดนะฮะ ก็ บางทีก็ มีตัวเปิดมาได้ใหม่ก็รีวิวไปก่อนนะครับก็ลืมตัวเก่าๆที่เคยเปิดได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับเรตติ้ง 300,000 เจอกับเรตติ้ง 290,000 นั่นเองนะครับเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะ มาดูว่าในโหมด Major นั้นเขาจะแผงฤทธิ์หรือเปล่านะ น่ากลัวอยู่ครับ มาเราเคลียร์ก่อนครับ ซาลิบา ยังไงครับ แทงมา แล้วโอ้โหแทงให้ช่องนี้หลุดเหมือนกันนะ แล้วไปเล่นกันพลาดครับโอ้โหเสียดายมากครับ แม่จังหวะกระดกให้เลยครับ เลยเอาถือว่าทำได้ดีเลย นะครับฝั่งเขาบุกบ้างมาหลักเอาแล้วจ่ายบอลน้ำหนักขาดไปเยอะเหมือนกันครับเบานะแล้วโอ้โหนี่ครับ สายปั้นหรือเปล่าครับปั้นเพื่อนหรือเปล่าแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับเรายังได้ทุ่มอยู่ ทุ่มมาเตโอ แล้วให้มา เรอัล ยังไง โรดี้เรียบร้อยนี่ครับ1เม็ด อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับสำหรับปีแรกนะ นี่ครับ ไม่ได้มาดีใจกับเพื่อนด้วยนะ เห็นไหมนี่นะยืนอยู่ทางนี้เลยนะ นี่ครับ มา เจจินโญ่ครับปลัก ออกนำไปก่อนนะครับ สนิติ ยังไง โอ้โห โอ้โหอย่าบอกเรียบร้อยนะโอ้โหบอลลั่นครับแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหรออะไรครับ นี่ครับบอลหลัก จากที่จ่ายเสียนะครับทำให้เสียประตูนะ เนาะจ่ายเสียนะครับทำให้เสียประตูแล้วก็มายิงประตูตีเสมอให้กับมาดริดได้ครับนี่ฮะ แป๊กๆเหมือนกันนะตรงนี้นะครับแต่โอ้โหถวายพานให้ครับแล้วก็มีตัวสกรีน ทางด้านของผู้รักษาประตูของเราด้วยนะครับเลยพุ่งเซฟไม่ได้นะไม่งั้นอาจจะโดดเซฟเหมือนกัน ตีเสมอแล้วครับ เรอัล โรดี้ ยังไงเนี่ยจะมีโอกาสได้ ยิงหรือเปล่าอาจจะมีนะรอดูนะครับผมคิดว่ามาแน่โอ้โหแล้วโอ้โหนี่ครับ แม่ปัดออกไปเลยฮะ เปิดมา น่าจะได้ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ มาลุ้นลูกเตะมุมนะ อ้าวนี่แหละครับสับไกลหรือเปล่า ปีแรด ป้อนอีกแล้วไม่ยิงเอง ยังไงเข้าไปข้างในแล้วนะ หมายเลข4นะมือเสื้อนะครับ เตโอ เฮ้ยโซโล่มาเองเหรอ กระดกให้แล้วโมงโอ้โห สวยจัดครับลูกนี้ฮะ สวยจริงสวยจริงฮะสวยสดงดงามเลยนะฮะ มาดูการทำเกมจังหวะนี้ครับนี่ครับเตโอเติมมาสูงแล้ว นี่ครับโอ้โหเน่งๆครับแล้วเจอกับคาร์ลอสส่วนสูงค่อนข้างเสียเปรียบเลยเอานะก็เลยทำให้ ลูกนี้ได้ขึ้นแบบเทคโมงแบบ จังๆเลยนะ เอาละครับจบครึ่งแรกครับเราก็ยังนำอยู่นะครับ ทางด้านของปีแรสก็ยังไม่มีโอกาสที่ ยิงนะครับยังไม่มีส่วนร่วมกับประตูนั่นเอง ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ แต่ก็ธรรมดานะเม็ดเทานะครับนี่ครับมาดูบ้างจังหวะโซโล่เป็นไง เสียบอลนะ เสียบอลให้อาร์ไน อุ้ย แล้วโอ้โห เปิดจังหวะนี้เหมือนส่งคืนผู้รักษาประตูเลยครับ แล้วสาดบอลแม่นๆหรือเปล่าแม่นด้วยครับเดอา ชิงจังหวะโมงคาร์ลอสเก็บได้ <laughs> เฮ้ย เวียร่าเอาหน่อย ให้ปีแรสหน่อยปีแรสวิ่งดี โอ้โหไม่วิ่งให้ช่องเพื่อนนะครับมันก็อาจจะ โอกาสยากอยู่ อ้าวแต่มาตรงนี้มาได้นะครับวิ่งเหยาะๆตามหลังมาอยู่นะ โอ้โหแล้วเน่งๆเรียบร้อยครับเดอาฮะ เอาไปกิน2ลูกครับคนเดียวก็ลุ้นแฮตทริกไปนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ยิงคนเดียว2ประตูเลยนะ อ้าว ออกเลยหรือเปล่าครับมาโดน 3-1 จริงๆก็ไม่น่าออกนะในโหมดนี้เขาอาจจะลุ้นว่าให้ผมออกนะครับก็ จะได้ไม่ต้องเสีย แต้มกันไปนะ เอาละฝั่งเขาหน้าออกชัวร์แล้วครับ ออกไปก็ไม่มีผลนะ เพราะว่า เราไม่ได้สายปรับเทคนิคอยู่แล้วนะครับทำยังไงอ้าวนี่ครับ มาตัดเกมครับ มาอาร์ไนอุ้ยเกือบถึงครับโอ้ได้ฟาวนะลูกนี้ครับผู้ตัดสินเห็นได้เปรียบว่าปล่อยเล่นมาก่อน แล้วมาแล้วปีแรสวิ่งดิ ปีแรสยังไงโอ้โหแล้วจ่ายอย่างนี้ทันไหมทันเอาดิเจอกับซานิติครับดูว่าเขาจะเปิดได้เข้าหัวหรือเปล่าเปิด โอ้โหเปิดลึกไปหน่อยครับ เปิดบอลยังทำได้ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะยังไม่แม่นยำนะครับ ดูดิฮะดูว่าจะมีโอกาสให้เขาไหมครับก่อนหมดเวลา ยังไง ยังไง โอ้โหหมดเวลาครับ <laughs> ก็ ถ้าให้คะแนนนะฮะ ในเกมนี้ผมก็ให้สัก ถามว่า มี เสียทำให้เสียประตูไหมนะฮะมีส่วนร่วมไหมก็มีบางจังหวะนะครับก็ให้สัก 6.8 แล้วกัน <laughs> นะครับเรตติ้งให้สัก 6.8 แล้วกันนะฮะสำหรับ ก็ยังไม่มี จุดเด่นอะไรที่แบบ จะ น่าสนใจนะสำหรับตัวนี้นะจะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่ว่าด้วยตำแหน่งที่มัน บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะมันเอาไปยืน LW ก็ไม่ได้นะครับก็เลยแบบ ถ้ายืนกลางรุกอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับแต่ต้องเป็นสักเม็ดแดงนะครับแล้วจับไปยืนในนี้ก็ดูกันอีกทีนึงผมก็มาเป็นแนวทางแล้วก็ guideline ให้ดูนะครับเผื่อใครเปิดได้แล้วเสียดายไม่อยากย่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ เอาไปเล่นนะครับแต่ถ้าให้ผมเล่นไหมผมก็ยังไม่เลือกใช้ดีกว่าในตอนนี้นะครับเพราะว่าก็ ดูยังธรรมดาอยู่สำหรับผมนะตัวผมมีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับผมก็เลือกเล่นตัวใช้งานที่ดีกว่าแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวปีแรสนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพิ่มกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับสวัสดีครับ